เนี่ยอ่ากระบอกหลายเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่า
บ่สุกยังจะมอบเงินนั่นเนี่ย
บ่ไปซะเด้อ
จ้างบ่ให้ไปใส่ได้ไหม
อ่า
ไปเท่าเด้อ
บ่ไปไสเด้อ
แม่
เลยขอบใจ
แม่
แม่เด้อฮู้จักความ
อ่า ถือว่ามันละได้นี่นะ
โอเคโอเคบัดนี้เนาะ
อืม มันไว้ละ
เลย
เจ้าเมื่อเรา แม่ว่าบอกว่ามายาเบิ่งตื้ม
เออโดยแล้วลูกจังหา
อืม
เมื่อเมื่อเรามายามน้ำเด้อเนาะ
อืมมายามเบิ่งนำแม่เด้อ
เลย เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไป ให้ให้เพื่อนเนาะเดี๋ยวให้แม่เท่าแพทย์อันนึงเนาะให้เนาะ
ได้เลย
แล้วก็ให้เพื่อน
ไปไปแบ่งทาง อันนั้น
สบายดีมาพบกับบ่าวสุขสันต์Travel เนาะพี่น้องเนาะใน อี พี นี้ก็คือบ่าวสุขและทีมงานพร้อมด้วยสาวลีเนาะจะได้กลับลงไปกลับลงไปบ้านไปในเมืองเนาะพี่น้องเนาะลาจากหมู่บ้านเผ่าตองเหลืองนี่พี่น้องในตอนเช้ามื้อนี้เนาะบ่าวสุขกำลังเอาผ้าตัวนี้ไปให้แม่เฒ่ามิตรและก็แม่เฒ่าแพทย์และแม่เฒ่ามิตรบอกให้บ่าวสุขว่ามายามอีกเด้อบ่าวสุขกะโดยแต่บ่ฮู้ว่าตอนใดเนาะบ่าวสุขจะได้กลับมาอีกเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเช้ามื้อนี้บ่าวสุขรู้สึกว่าสาวลีจะรู้สึกเป็นเศร้าๆน้อยหนึ่งพี่น้องพี่น้องตัวนี้ครับ เนี่ย แต่ก็เครื่องอยูรุ่มก็ยังหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อว่าเอามาบริจาคเพื่อนพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เราขอมันขึ้นหนาวหนาวเราขอมาห่มก่อนพี่น้อง ทางทีมงานเมื่อเราจะกลับไปแล้วเราก็ จะเอา ตัวนี้เนาะ เอาผ้านี้มา ให้เพื่อน เนี่ยพี่น้อง
นั่นบอกนึงบอก
เด้
เขาก็บอกนึงคือนึงอูนี้
แม่เท้าแม่เท้าแพทย์อัน ทางแม่มิตรมีละมีพาละเด้ท่านพาลูกมาเสียมาเด้
อืม เอาพามาลูก
เออเด้สั่นกันเด้อ
เออปันกัน
เด้ ถ้าแพทย์กล่าวนี้เด้อโฮมนำกันเด้อ เด้ เดี๋ยว
อีเพชรว่าบ่อยู่
เกี่ยมออกไปเนาะ
ผู้บ่าวชุก ผู้บ่าวผู้สาวอีเพชรว่าบ่อยู่
เราบ่อยู่นำ
ไป ว่าบ่ได้อยู่นำ
เออกะเทียบไปเทียบมาของกินได้ซะ
ฮะ
ของกินได้อันกินข้าวกินได้
ของกิน
เที่ยวลงมาหาบ่เที่ยวมาลุ่มมีบ่
อ้าวเขาว่าบ่ลงมา
บ่ลงมาไปพูดเลย
อืมเขาว่าไปพุ่นเลย
เออ
เขาก็บอกเธอหนึ่งบอกเธอหนึ่ง
ชุก
แม่ฮะ เด้อ
เจ้าเมื่อเรา แม่ว่าบอกว่ามายาเบิ่งตื้ม
เออโดยแล้วลูกจังหา
อืม
เมื่อเมื่อเรามายามน้ำเด้อเนาะ
อืมมายามเบิ่งนำแม่เด้อ
เลย เนี่ยพี่น้อง แม่เฒ่ามิตรเนาะแม่เฒ่ามิตรก็ได้บอกว่าสุกว่าเมื่อแล้วล่ะมายามแม่อีกเด้อว่าสิ
อืม เอออยู่นี่เด้อ
เด้อ ว่าสุกก็โดยสุกจะพยายามมาเนาะพี่น้อง กะไก่เงินบ่สุกกะไก่ไป
อืมตีไก่เนาะ
แม่น
อืม
พี่พี่รถกับมือหนึ่งหมดแหละไปมือหนึ่งเต็มๆมือหนึ่ง
อืม อืมมื้อหนึ่งก็ เต็ม
เลยจังฮอด
เจ้า อีบุญนำก็ว่าอยากกินข้าวกับปลาดุกบ่มีนี่ก็อีบุญนำนี่ก็มามาชื่อเอาหือบุดหือบุดก็หือนี่
แม่น แม่เฒ่าแม่เฒ่าแพทย์อยู่นี่นะอยู่นำหลายๆคนนี่ข้าวกินก็มีเนาะ
อืมก็มี
ข้าวกินก็มี แต่มีหลายๆไปอยู่ป่าแล้วบ่มีข้าวกิน
มีป้าเนี่ยบ่มีข้าวกินแน่ซอกที่มันก้นที่มันนะ
อืม
ก้นที่มันนี่มก จี้กินจี้กิน อยู่นำเฮาก็ว่าบ่อยู่ก็ว่าบ่มักอยู่
อืม ได้ไหมมิตรตัวนั้นเฮ้อเฮ้อไม่เท่าแพทย์เด้ออันนึงเด้อเด้อเด้อไปเลย
อืม
อืมเดินนำห้าวนี่แหละเนาะไม่เท่าแพทย์เนาะอยู่ใกล้ๆเลยเนาะของกินก็มี ข้าวกินก็มี
แน่ ก็บอกเทื่อนึงเทื่อนึงบ่ร้อน ถามเนี่ย
เลย
บ่มียาสูบอีน้ำก็หักมาซื้อหื้อ
อืม ยาสูบก็มี
ยาสูบอยากกินชูเฟก็อีน้ำก็หักซื้อมาหื้อ
อืม กาแฟก็มี
ก็ต้องไปแหละอยู่นี้อยู่นี่อยู่รุมนี้ อยู่บนแท่งนี่เป็นน้ำตักกินน้ำก็เชฟ
อ่า
เอาละเอาไปทองเอา
อันนี้โอ้บ่แม่น ลุ่มหันน่ะสามคนเนี่ยไปเอา
เออลูกเด้ลูกเด้ลูกไปเอาเครื่องนี่นะ
เออ
เครื่องนี้ลูกไปเอามาให้มามาอยู่นี่อะนะมาอยู่น้ำเดียวนี้ อันนั้นนะ
แน่นี่นะ กับคนหนึ่งไปเอาสองคน
อืมลูกลูกนี่ไปเอาสองคนไปเอาขึ้นมา ลูกสองคนไปเมื่อวานนี่ได้ไหมไปเมื่อวานนี่เลย ลูกไปเอาลงมาไปมื้อเช้านี้เอาลงมามื้อเช้านี้
ลงมาเมื่อเช้านี้
เลย
มามาไว้นี่
มาไว้นี้แม่มาอยู่มาอยู่น้ำเดียวนี้อยู่ใกล้ๆนี้เออ
เราต้องไปอยู่นี้
เลย
อันไปโล ตัดยอดปุ้นยอดไว้เนี่ยก็ลงไปหั่นซอกตัดตัดตัดได้เนี่ยไปค่ายบรรณกองหั่น
อืมอยู่ไกลอยู่เนาะ
อืม
ไกลอยู่
ไปค่ายเอาเข้ากับเงิน
อืม ไปพี่น้อง
เอาไว้เอาเอาทอดทอดโอ้อาตา ตัดตัดเว เอ็มมีเท้าจับยิบเอาโซ่เอ็มมี
เดี๋ยวจะน้อยเนาะมาสุกก็จะได้กลับลงไปแล้วในเด้อแม่เฒ่าเด้ออยู่อยู่น้ำเดียวนี่เด้อบ่ไปเด้ออยู่น้ำเดียวนี่เด้อเด้อ ทำกะอื้อแล้วเนาะบ่ไปเนาะแม่เฒ่าแพทย์ เด้อ อ่าจังไดเนาะจังไดอ่าบาสุกพร้อมกับอ่าสาวลีก็สิได้กลับลงไปแล้วเด้อแม่เด้อแต่ลูกสิได้ได้ลงไปพุ่นก่อนเด้อ
แม่กว่าเตอะ
เออ
เลย
เจ้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อแล้วจังมาเยี่ยมแม่เนาะโดน
เออ อืม
ส่วนบ่ทันได้มาปีนี้ก็โดนไปก็จะมาเยี่ยม
เออ
<laughs>
เดินมันมามาเยี่ยม
เลยไปพี่เนาะอำลาไอ้นกเนาะไอ้นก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 เดี๋ยวหลานสิได้ลงไปพุ่นก่อนเด้อลงไปพุ่นก่อนเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออสบายดี
ไอ้นกเด้อ เด้อสบายดีเด้อไอ้นก
เอานำเฮาเนี่ยโอ้ไปเสาะยาก
อ่าพี่น้อง ก่อนกลับไปเนาะก่อนกลับไป
มันบ่เสาะไปบ่เห็น
บ่าวสุกกา จะมอบเงินเนาะให้แม่อ่ากระบ่หลายเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่า
บ่สุกบ่สุกยังสิมอบเงินนั่นเนี่ย
เพิ่นก่อนเพิ่นสิอ่าไปเพิ่นก็บอกเราว่าแล้วกลับมาเยี่ยมเพิ่นอีกเด้อนะแต่บ่สุกก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดจะได้กลับมาอันนี้ก็บ่หลายเนาะพี่น้องแต่ว่าเราอยากให้นะเป็นน้ำใจเพื่อว่าเพิ่น
อืม มันมันก่อนเนาะมันไว้บ่ได้แต่ง
เพื่อ
เป็นค่าดอง
ติ
เออ
<laughs> แปลว่าเพิ่นเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นก็ฮักเพลงเฮาอะนะพี่
แต่
เดี๋ยวก็ย้ายมาสุกคนเด้อ
น้องเพิ่นฮักเพลงเฮา
อืมย้ายมาสุกคนซาลีถ้าบ่ท้าเอาก็ได้ติ
ตอนนี้แล้วจังให้ต่างหาก
อืมฮะเพราะว่าเฮาเฮาอยู่บ้านแล้วเด้
<laughs> อ่ะแม่ อันนี้เลยว่าให้เด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เลยขอบใจ
งานมอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะก่อนกลับ
อยากใจได้เด้อ
อ่
เลย
ไม่เท่าแน่บ่ไปไสเด้อจ้าง
า
บ่ไปซะเด้อแม่
บ่ให้ไปไสเด้อไม่เท่า
อ่า
เฒ่าเด้อ
บ่ไปไสเด้อ
รบแม่รบ
อืม
เลยขอบใจ
รอบแม่
นกแม่
แม่เด้อฮู้จักความ
อ่า ถือว่ามันละได้นี่นะ
โอเคโอเคบัดนี้เนาะ
อืม มันไว้ละได้นี่นะ
เข้าใจ
มันบ่มีมือแต่งบ่
เออ
แม่ว่าเพิ่นก็เพลงเนาะเพลงบ่าวสุก
คน สามหมดบ้านแล้วบ่
เลย
น้ำจิตน้ำใจ
ให้สาวลีนำทางไปคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสุกกำลังลงกลับบ้านพี่น้องเส้นทางเนาะพี่น้องเส้นทางกลับลงหาหมู่บ้านจากเทือกเขาเนาะมาเมื่อวานนี้โชคดีเนาะที่ว่าเพิ่นย้ายลงมาไกลบ้านแล้วพี่น้องย่างมาก็โดนเติบพี่น้องประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงขึ้นมาเมื่อวานก็ให้สาวลีเนาะสาวลีพามาให้กับแล้วก็ให้สาวลีพาเมื่ออีก <laughs> ส่วนสาวติ๊กกับสามีกับลูกเนาะได้ลงไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วพี่น้อง ป้ากล้วยพี่ป้ากล้วยแล้วก็ป้าตองจริงนะพี่น้อง ตองจริงหลายป้ากล้วยนี่ยอมรับ หลายอีหลีต้นกล้วยพี่ เนาะ จะต้องได้ลงภูเนาะลงหาพี่น้อง ทางก็ชันแบบนี้เลยเนาะ ลงหาห้วยน้ำพี่น้อง
โอ้ฮ่า
ตอนนี้บาสุกก็ลงมาฮอดเฮือนของ
ไปกวนนะแม่ ไปกวนนะพ่อ
บาวนู่นเนาะ บาสุกก็เดินทางมาฮอดแล้วเนาะพร้อมกับทีมงาน
ออกจากป่าจากเพื่อนเพิ่นก็
กา
เออ
เมื่อยอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าก็
เอาไปอยู่จักมื้อ
คัก เดสาลีก็ลงมาฮอดพร้อมกันแล้วเนาะสาลีก็
นะครับสองอาทิตย์กว่าพอ
สองอาทิตย์กว่า ไปเฮ็ดได้จังมา
พามายามบ้าน
พอดีเราเดินทางมา
โอ้พ่อมายามบ้านละ
พา
ฮอดพี่น้อง
บ่มือเลย
พามายามบ้านแล้วไปเลย
แล่นรีบเข้าป่า
ไปเลย
ก็ใช้เวลาอยู่
หน่อยแม่นบ่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเนาะประมาณพี่น้องการตอนลงก็จะไวกว่าพี่น้อง
ไปบ่พยายามน้องสามคนไปบ่
อืม
บ่ไปนะ
อยู่ดีแฮงโอ้นี่กันเนาะมาเปลี่ยนชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่น
แต่พี่น้องตอนนี้ บาสุกเนาะบาสุกกับทีมงานก็จะได้เดินทางกลับไปในบ้านแล้วตอนนี้บาสุกอยู่เฮือนบาวนู่นเนาะเดี๋ยวเรามา
แต่ก่อนนี่ เราเคยถ่ายทำแล้วเพิ่นนอนอยู่กลางป่ากลางดง
ลาเป็นก่อน
แต่ตอนนี้เพิ่นก็มีชีวิตที่ดี
หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง กระเป๋าบาสุก
แต่ว่ามีผ้ามีคนมีคนนอนทาง
ไป อ่ะบาสุกกลับก่อนเด้ออยู่ดีมีแฮง
ลูกเมื่อก้อนบัดนี้เนาะ
จ๊ะ นี
อยู่ดีมี่แฮง
พวกอะไรเด้อ
เออมื้อนี้
เด้อไอ้วะบาสุกกลับก่อนเด้อ
เออ
ได้น้องมุกนี่ไปทางกันไปก่อนเลย
นำเอาข้าวเอามาให้กิน กินข้าวแล้วบ่นี่มื้อนี้
พี่น้อง ตอนนี้บาสุกกลับมาฮอดเฮือนสาวลีแล้วเนาะ หลังจากที่ว่าเราเดินลงมาแต่เทิงเด้สาวลีก็เกี่ยมมาบ้านกับเฮาเนาะสาวลี นี่บ่เนาะอยู่ผู้เดียวอ่ะสาวลี
อืมค่อยอยู่อยู่เนี่ย
เลยอยู่ผู้เดียวเนาะ เด้ มาฮอดนี้เนาะบาสุกพร้อมกับสาวลีก็ ขอจบคลิปก่อนเนาะขอบใจทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม สบายดีสาวลีเข้ามา
บ๊ายบาย
บาย บรรยากาศอืม
อ่าคือสาวแท้